สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปใส่เบ็ดกันครับ เบ็ด 30 กว่าคัน นี่ก็เหยื่อเราไส้เดือน ก็พาหนะครับ ติดตามชมกันนะครับ ครับ แต้มแรกครับ มาลุ้นกันครับ ปลาอะไรครับ โอ้ ปลาดุกครับ
ดุกนาตัวสวยๆ ครับ
สวยๆ ครับผม ไปจัดการเดี๋ยวร่วงก่อน
สวยจริง
ก็มาสองคนกับพรานบอยเหมือนเดิมครับ เมื่อวานไม่มาครับ ไม่มีคลิปลงเลย นี่ครับ พอได้ต้มครับ ไซส์สวยๆ ครับ แต้มแรกตอนเช้าครับ นอนตื่นสาย พอดีมาคนเดียวครับ เลยไม่เจอช็อตดึงจากช็อตยกออกมาครับ เบ็ดก็เก็บได้ 10 กว่าคันแล้วครับ บรรยากาศ คันนี้ไม่ติดครับ คันนี้ก็ไม่ติดครับ เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะครับ มาคนเดียวครับ ไม่มีคนถ่ายคลิป คันนี้ก็ไม่ถูก คันนี้ก็ไม่ถูกครับ สงสัยจะได้ตัวเดียว นี่ผมจะเดินดูก่อนครับ แล้วเก็บทีหลังครับ คันนี้ก็ไม่ถูก สภาพบรรยากาศหมายเราครับ ติดถนน คันนี้ก็ไม่ถูก นี่ก็ไม่ถูก หมดหวังแล้วครับ ท้ายๆ แล้ว คันนี้ก็ไม่ถูก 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 คันนี้ก็เงียบครับ หมดครับ คันสุดท้ายแล้ว เงียบครับ ยังไงก็ฝากผู้ที่ติดตาม กดติดตามให้ด้วยนะครับ กด Subscribe ครับ จะได้เป็นกำลังใจนะครับ
นะครับ ที่พี่น้องได้ร่วมโมทนาบุญเป็นเงินก็ดี